น้องแอลลี่ สิบเจ็ด ปี ค่าตัว 50 ล้าน เรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรนักร้องเสียงใส แอลลี่ อชิรญา นิติพน ลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์และแม่จอยอัจฉริยาได้ เพราะตั้งแต่เปิดตัวเป็นศิลปินคนแรกในสังกัดค่าย โฟร์ วัน วัน Entertainment และปล่อยเพลงแรกในชีวิตกับเพลง How to Love ทำเอาสาวแอลลี่ฮอตแบบสุดๆ เพราะมีงานพรีเซนเตอร์รุมจีบไม่ขาดสาย แถมมีข่าวมาว่าโกยค่าตัวไป 50 ล้านบาท แอลลี่ อชิรญาเปิดใจว่าเธอไม่ทราบและไม่แน่ใจจริงๆว่างานพรีเซนเตอร์ สิบ ตัว 50 ล้านบาทหรือเปล่า ต้องลองไปถามบริษัทต้นสังกัด ซึ่งแอลลี่รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานใหม่ๆ และขอบคุณลูกค้าทุกแบรนด์ที่ไว้วางใจให้เป็นพรีเซนเตอร์ เพราะมันทำให้เธอเติบโตมากขึ้น และหลังจากนี้สามารถรับงานได้อีกเรื่อยๆ พร้อมถ่อมตัวถูกยกให้เป็นสาวฮอต ส่วนที่บรรดาแฟนคลับของสาวแอลลี่ใช้ชื่อว่าโอลลี่ จัดโปรเจกต์ฉลองวันเกิดครบ สิบเจ็ด ปีเต็ม เมื่อ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ด้วยจัดกิจกรรมนำขนมคุกกี้แจกให้ผู้บริจาคเลือด ทำป้ายอวยพรวันเกิดติดท้ายขบวนรถตุ๊กๆ ทำป้ายอวยพรวันเกิดบนป้ายโฆษณาใหญ่ยักษ์ของ เอ็ม บี เค และจัดคาเฟ่ที่สยามนั้น ซึ่งแอลลี่เผยว่าดีใจที่พี่ๆอวยพรวันเกิดยิ่งใหญ่มาก ซึ่งเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้ และขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคน ด้านผลงานเพลงใหม่นั้น เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ยังไม่สามารถกลับประเทศเกาหลีได้ จึงยังไม่ได้สามารถทำเพลงใหม่ โดยหวังว่าภายในปีนี้แฟนคลับจะได้เห็นกัน โดยไม่นานมานี้ ทางคุณแม่จอยอัจฉริยาและลูกสาว แอลลี่ อชิรญา ได้ควงกันมาร่วมรายการ ซึ่งคุณแม่จอยอัจฉริยา ก็ได้เล่าเรื่องราวเมื่อลูกสาวถูกถามว่าพ่อแม่หายไปไหน ที่ทำให้น้องแอลลี่ถึงกับปล่อยโฮมาแล้ว ตอนนี้จอยยังมีเรื่องที่ค้างคาใจ อึดอัดใจคือเรื่องอะไร จอย คือจอยต้องบอกก่อนเลยว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้จอยยังไม่ได้เลิกตอบคำถามเดิมเลย จริงๆจอยตอบได้นะ แต่จอยเกรงใจคนดู คือคำตอบของจอยมันก็เหมือนเดิม คือมันเป็นเรื่องเดิม คนเขาก็คงรู้แล้วล่ะ เรื่องมันผ่านมาตั้งสามปีแล้วอะต่างคนต่างก็เดินหน้าไปกับชีวิตตัวเองแล้วยังไงความเป็นพ่อลูกมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว